ครับผมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เราสองคนก็จะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ ที่จังหวัดน่าน ตอนนี้เราก็อยู่จุดตรวจด่านทับเบิกนะครับ
ของคน
ทางขึ้นภูหินร่องกล้า ตอนนี้ก็จ่ายค่าผ่านทางกับเจ้าหน้าที่จะขอดูประวัติการฉีดวัคซีนนะครับ
สิบบาทก็อยู่ในนั้น
การเดินทางของเราวันนี้นะครับ ก็เกือบ ห้าร้อย กิโลนะครับ ก็จะไปตามแผนที่นี้เลย ระหว่างทางเราก็จะแวะถ่ายรูปถนนโค้งเป็นเลขสามกันนะครับ แล้วก็จะขับอ้อมไปทางบ่อเกลือ เข้าอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ ก็เชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ ไปเลย
ปิดเอา ปิดไอ้กระจกซะมืดเลย
โอ้โหมองไม่เห็นทางเลย
ใช่ ได้ขี่เบาๆ ที่ไฟเลี้ยวให้แสง
<laughs> ให้ทุกคันที่มาแซงไปค่ะเขาเป็นเจ้าถิ่น
เออ
เขารู้ทางดีเราไม่รู้เราขับช้า
ครับผมก็ได้กาแฟคนละแก้วกับแฟน ไปเข้าห้องน้ำมา ตอนนี้ก็จะไปที่ อุทยานแห่งชาติ ดอยภูคานะครับ อยู่ที่จังหวัดน่าน ตรงนั้นเขาน่าจะเปิดให้นอนอยู่ เพราะว่าเขาไปดูในเพจแล้ว และก็ตรงนี้ก็จะแวะถ่ายรูปที่โค้งถนนหมายเลขสามนะครับ ก็ถ่ายรูปเล่น โอเค ไปออกเดินทางกันต่อ เรากำลังจะเข้าอุตรดิตถ์ใช่ไหม เก้าห้าเต็มถังกี่บาทเนี่ย ห้าร้อยแปดสิบ เติมน้ำมันรอบที่สาม ฮะ แบงค์ของฉัน ขี่ไปกลางหุบเขาเลยเลย
ๆสวยมาก ว้าวเห็นต้นไม้ชัดมาก ก็คืออยู่บนเขาแล้วนะ เปลี่ยนใช้ยี่สิบแค่สามหก
ครับ คือจุดคัดกรองสภ.เวียงสา
ครับผมสำหรับจุดนี้ก็จะให้เราไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ ผ่านมือถือ ว่าเราเดินทางมาจากไหนจะไปที่ไหนแล้วก็ ประวัติการฉีดวัคซีนเหมือนเดิมนะครับ โอเค
ตอนนี้หาร้านกินข้าวนะครับ หิวข้าว อันนี้อาหารมื้อแรกของ เรานะครับ ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้ว
ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงถนนเป็นเลขสามแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ตอนนี้เราอยู่ไหนปตท.บ่อเกลือ
ใช่
น้ำมันรถเอ่อกลัวน้ำมันรถหมดนะครับ ก็เลยมาเติมเต็มถัง ก็ลิตรละตอนนี้อยู่ที่สามสิบสี่นะครับ สามสิบสี่บาท เท่าไหร่อ่ะเก้าสิบห้าสตางค์สามสิบห้าบาทนะครับ อย่างแพงเลย แต่แถวนี้กลัวไม่มีปั๊มเติมนะครับ ก็เลยเติมไว้เอา
ปตทที่แปลกมากเลย
เอาความชัวร์ไว้ เอาชัวร์ไว้ก่อน <laughs> ดูนี่เป็นปั๊ม ปั๊มบ่อเกลือนะ ค้นหาจากใน Google Map โอ้มีรถเก๋งมารอเติมสองคันเลย ข้างหลังอ่ะ <laughs> โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตั้งแคมป์
แปดร้อยห้าสิบ
ตอนนี้ก็ <laughs> เจ็ดโมงสองนาทีนะครับ ถึงหน้าอุทยานแห่งชาติดอยภูคาแล้ว เห็นไหม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะให้เอารถขึ้นไป จอดนอนไหมนะครับ ก็ให้แฟนลงไปถามอยู่ ถ้าโอเคยังไงก็น่าจะได้ที่ <laughs> น่าจะได้ที่นอนของวันนี้นะ เพราะตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว แล้วก็ขับรถมาวันนี้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าทั้งวันเลย เราสองคนก็ <laughs> เหนื่อยมากเลย <laughs> ตอนนี้ โอเคครับ ถ้า ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างบน ถ้าไม่ให้ขึ้นไปก็น่าจะได้ขี่ ไปทางเชียงใหม่แล้วมีจุดไหนจอด ผมก็จะจอดนอนอยู่ตรงนั้นแหละ โอเคครับ บาย เอาอะไรนะ ไหนบัตร นี่ได้บัตรอุทยานมา
คนละ
คนละเท่าไหร่
หกสิบห้าเอ้ยห้าสิบห้าบาทสองคนสองร้อยสิบร้อยสิบ
อ่า อะไรฝั่งซ้ายมือนะ
เออ เออเขาเรียกว่าอะไร
จุดอำนวยการ
เออจุดอำนวยการ
บริการอาหาร นี่ไงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นี่จอดนี่ดีกว่า
ให้เขาลงก่อนปะ
อ๋อ
เอา
ว่ามันจะให้กางเต็นท์ตรงไหน โอ้โห ชันอยู่ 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 อยู่ขวามือนี่เหรอ
ครับ
หกร้อยเมตรอยู่อ่ะ
เอาเหรอเฮือกสุดท้ายแล้วลูกสู้เขา
ลาน ลานดูเดือน
อืม
นี่เหรอ ขี่ขึ้นได้เหรอ อ๋อ ไม่ชันเท่าไหร่ เออทางขึ้นเป็นนี้
ครับผมตอนนี้ก็ถึงลานดูเดือนนะครับของอุทยานแห่งชาติดอยภูคาจังหวัดน่าน สำหรับที่นี้นะครับคือห้องน้ำนี่ผมต้องบอกเลยว่าสะอาดมากมากถึงมากที่สุดเลยที่เราเคยไป อุทยานมานะครับ ก็สำหรับตรงข้างในนะครับเขาไม่ให้นำรถเข้าไปเราก็จะได้จอดนอนกันอยู่ข้างนอกนะครับ โอเค
เพื่อนละที่นี่จะ
รีสอร์ท
ปิดแล้วจะ
เอาอ้วน
อะไร
กระทะน้อยอะไร
มันมันมันอยู่ใน
หม้อเนี่ยเหรอ
มันเป็นทั้งกระทะทั้งหม้อไหมฮะ
คุณไฟแรงไปครับ
ผ่อนสุดแล้ว
สุดแล้วเหรอ
อ๋อนี่ ดีอยู่ที่ไม่มีลมวันนี้
โอ้โห มันจะมาอื้ออะไร
อ้าว เชียหน้าเหรอ ผมพัดแรงมากเลย
Two thousand years later.
ผมตอนนี้ก็เวลาตีห้านะครับ พวกเราก็ตื่นแต่เช้าหน่อย เพราะว่าจะต้องไปต่อหลายที่นะครับ ไปเดอะไจแอนท์กับหมู่บ้านแม่กำปอง แต่ว่าวันที่เราไปเดอะไจแอนท์มันปิดนะครับ มันเป็นวันจันทร์ ก็จะไปเที่ยวเชียงใหม่วันหนึ่งนะครับ สำหรับนอนในรถก็มีคลิปนี้แหละเป็นคลิปสุดท้าย โอเคครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย สำหรับวันนี้ก็เดินทางต่อแล้ว บ๊ายบาย